กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่อง Hyena รายการข่าวสารบนโลกการลงทุนใน cryptocurrency รายการที่เปิดพื้นที่กาวให้นักลงทุนทุกวัยได้แสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนความรู้กันได้แบบอิสระ Elon musk อภิมหาเศรษฐีเจ้าของบริษัทเทสลาและ SpaceX ซึ่งเป็นแฟนตัวยงของ Dogecoin cryptocurrency มีมธีมสุนัข ชายที่ปั่นราคาของ Dogecoin จนพุ่งไปถึงดวงจันทร์เมื่อปีที่แล้ว ล่าสุดได้โพสต์วิดีโอมีมเกี่ยวกับดอท การตอบกับทวิตเตอร์เกี่ยวกับผู้ขุดบิตคอยน์โดยวินทอน ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยที่ ARK Invest เมื่อพูดถึงการขุดเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาบิตคอยน์ 19 ล้านถูกสร้างขึ้นจากการขุด วินทอนได้โพสต์เรื่องตลกที่มีการสนทนาแบบสั้นๆ ระหว่างผู้ที่เข้าใจในการขุดบิตคอยน์และผู้ที่ไม่ทราบว่าผู้ขุดบิตคอยน์เป็นฮาร์ดแวร์ คนพวกนี้เป็นคนที่โง่เขลา กล่าวคือคนที่เลียนแบบสมัยโบราณไม่เข้าใจ crypto และไม่รู้ว่าคนขุดแร่ไม่ใช่คนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงไมโครชิปด้วย Elon musk ได้ตอบกับโพสต์โดยวิดีโอเกี่ยวกับ Dogecoin และในวิดีโอมี shiba inu สัญลักษณ์ของดอทขี่จรวดที่ปล่อยให้บิตคอยน์และสกุลเงินดิจิตอลสำคัญอื่นๆ ตามหลังราคาของดอทในขณะที่ดอทพุ่งขึ้นไปและเหรียญกำลังจะไปที่ดวงจันทร์ วิดีโอดังกล่าวยังแสดงไมโครชิปที่ใช้สำหรับอัลกอริทึมการขุด Proof of Work ที่ใช้สำหรับ Dogecoin Bitcoin Litecoin และเหรียญรุ่นแรกๆอื่นๆ อีกมากมาย Billy Markus ผู้ร่วมก่อตั้ง Dogecoin ได้เข้าร่วมการสนทนาโดยเรียกวิดีโอนี้ว่าวิดีโอ cryptocurrency ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ พอพูดถึงตอนนี้แล้วผมรู้เลยว่าไอ้3ตัวนี้แล้วมันพวกเดียวกันและมันพร้อมที่จะปั่นราคา Dogecoin อีกครั้ง ในกระทู้ด้านล่างของวินทอนผู้ใช้ทวิตเตอร์หลายรายในช่วงปลายยุค 60 ยอมรับว่าเขาไม่เข้าใจว่าบิตคอยน์คืออะไร แต่เขารู้สึกว่าเขาพลาดบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ วินทอนตอบว่ามีมที่โพสต์โดย Elon musk อยู่ไกลเกินไปสำหรับบุคคลในทวิตเตอร์แต่เขายอมรับว่าลูกของเขาวัย 5 ขวบได้กระตุ้นให้เขาสร้างบัญชีบนคอยเบส Elon Musk ยังคงยืนยันว่าจะไม่ขาย Dogecoin อีเธอเรียมและบิตคอยน์ของเขาอย่างแน่นอน ในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาผู้ก่อตั้งเทสลาได้ทวีตว่าเขายังคงถือ Dogecoin บิตคอยน์และอีเธอเรียม มันกล่าวอีกว่าเขาจะไม่ยอมขายที่ซ่อนของเขาอย่างแน่นอน ราคาของบิตคอยน์ตอบสนองทันทีโดยเพิ่มขึ้นมาถึง 9% ในอดีตทวีตที่โพสต์โดย Elon Musk มีผลกระทบอย่างมากต่อราคาของ Dogecoin ทำให้การกล่าวถึงเกือบทุกครั้งที่ทวีตของมหาเศรษฐีพันล้าน แต่ตอนนี้ผลของมันต่อราคาของ Dogecoin ดูเหมือนจะลดลงแล้ว และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ